อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Zippymeen ค่ะ วันนี้เราจะมาพาทัวร์ห้องละหมาดศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กันนะคะ หรือว่า Queen Sirikit National Convention Center นั่นเอง หรือว่า QSNCC ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ทุกคนว่าอยู่ชั้นไหนบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่หน้าฮอหนึ่งนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราจำไม่ได้ว่าที่ที่เราอยู่ตอนนี้คือชั้นไหนนะคะ เดี๋ยวเราวาร์ปกันเลยเนาะ go เดินไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนทุกคนคือฮอมันใหญ่มากแบบ คือเดินไม่ไหว ลากขาไปเลยจ้ะเมื่อยมาก เนี่ย เดี๋ยวเราลงบันไดเลื่อนกันเลยเนาะห้องละหมาดคือสะอาดมาก ห้องละหมาดจะอยู่ชั้น แอล จี นะคะ ทุกคนใกล้อเมซอนเลย เนี่ยใกล้ถึงแล้วแป๊บเดียวก็ถึงแหละ พอถึงนี่เราก็เลี้ยวขวาไปเลยเลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอีก เนี่ยเห็นอเมซอนปะอ่ะ เดินไปอีกนิดนึง เนี่ยเห็นช่องปะเข้าไปเลยเลี้ยวซ้าย แล้วก็เนี่ย room สองเข้าไปเลยเนี่ย